สวัสดีครับ พบกับ Network Radio FC อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเครื่อง T หนึ่งเก้าหก นะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองเครื่องเนาะ ก็เป็นเครื่องที่พี่ๆส่งเข้ามาโปรแกรมนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำแล้วก็สาธิตการใช้งานเครื่องนี้ก่อนนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง Android หก นะครับ ก็สติกเกอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัว Android หก ก็ตัวนี้เป็น Android สี่ นะครับ เดี๋ยวให้ดู Android สี่ สติกเกอร์ก็จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ตัว Android สี่ กับ Android หก ตัว บี แปด แล้วก็ ตัว H ตัวนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านข้างด้านหน้าอื่นๆนะครับ เหมือนกัน ทุกอย่างเลยนะครับ แทบจะไม่แตกต่างกันเลย แต่ระบบภายในนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Android หก นะครับ ตัวทางนี้จะเป็น Android สี่ สังเกตคร่าวๆที่สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัว H กับ บี แปด นะครับ ก็เดี๋ยวมาประกอบเครื่องกันนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่ซิมการ์ดนะครับ นี้ผมใช้ซิม TrueMove นะครับ ที่ นำมาทดสอบ ตัว Android หก ตัวนี้ผมโปรแกรมนะครับ สามารถใช้ซิม TrueMove ได้ ซิม เอ ไอ เอส ได้ แต่ ไม่เชื่อมต่อ ซิมจาก ดี แท็ก นะครับ ก็ ที่เจ้าของเครื่องไม่ได้ส่งเสาอากาศมานะครับ เดี๋ยวยืมของ ตัว Android สี่ มาใส่ก่อน โอเค ก็ ประกอบอุปกรณ์ก็เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยาก จากนั้นนะครับก็ บิดเปิดเครื่องนะครับ รอการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสักครู่หนึ่งนะครับ
Searching network.
ตอนนี้กำลังเริ่มค้นหาสัญญาณแล้วนะครับ รออีกสักแป๊บหนึ่ง โดยประมาณคร่าวๆก็ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีนะครับ โดยประมาณ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ศูนย์ศูนย์สามอยู่ไหมมีใครอยู่แถวๆพัทลุงไหมไฟไหม้บ้าน
ตอนนี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ก็อย่างที่ได้ยินเมื่อกี้นะครับ ก็มีเสียงจาก Zello เข้ามาแล้ว
เฉพาะกิจพระรามสอง ศูนย์แจ้งข่าวเพชราภรณ์เปลี่ยน
โอเค ผมขอเบาเสียงลงก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ก็มาดูปุ่มด้านข้างที่ผมเซตไว้นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม พี ที ที สำหรับ Zello นะครับ แล้วก็ตัวสีส้มตัวนี้ผมเซตให้เป็นปุ่ม Back นะครับ Back กลับ ในแอปต่างๆนะครับ แต่ว่าจะเอามาใช้กับ Zello นะครับ ตอนนี้นะครับ หน้า Zello เนี่ยจะอยู่ในเป็นหน้า Home นะครับ ที่รวมทุกช่องทุก Channel นะครับ เมื่อเราเปิดเสียงก็จะได้ยิน
สี่สามห้าเวลานี้ครับศูนย์ยี่สิบเก้าเรียกขานเปลี่ยน
ทุก Channel นะครับ เวลากด พี ที ที นะครับ มีเสียง Error นะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ใน Channel ใด Channel หนึ่งนะครับ นะครับ ไม่สามารถส่งได้ นะครับ ก็ ต้องทำการ บิดนับ ไปยังช่องที่เราจะใช้งานก่อนนะครับ ครั้งแรกก็จะอ่านช้าหน่อยนะครับ รอให้มันบูตระบบ
ศูนย์สองเฉพาะกิจพระรามสอง ศูนย์หนึ่งเจริญนคร ศูนย์สองเฉพาะกิจพระรามสอง ศูนย์สามเจ้าหน้าที่สื่อสาร ศูนย์สี่เฉพาะกิจสามสิบสอง
User นี้ของพี่เจ้าของเครื่องมี สี่ ช่องนะครับ
ศูนย์สามเจ้าหน้าที่สื่อสาร ศูนย์สองเฉพาะกิจพระรามสอง ศูนย์หนึ่งเจริญนคร
ตัวนี้ไฟจะกระพริบทีๆไม่เหมือน Android สี่นะครับ Android สี่ จะมีจังหวะที่หน่วงและช้าลงนะครับ เมื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ ลองกด พี ที ที นะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่หน้า การใช้งาน ของห้องสนทนาแล้วนะครับ นะครับ ก็สามารถกดส่งออกได้ ไฟ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ตัวนี้ ใน Android หก ไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ทดสอบนะครับ กดส่งออก
ศูนย์สองเฉพาะกิจพระรามสอง ศูนย์สามเจ้าหน้าที่สื่อสาร ศูนย์สี่ เฉพาะกิจ สามสิบสอง
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในห้องสนทนาหรือว่าการใช้งานแบบเดี่ยวนะครับ ตอนนี้จะอยู่ในหน้ากลมๆนะครับ ถ้าพี่ๆนึกออกเนาะ ก็จะอยู่ในหน้ากลมๆห้องเดี่ยวนะครับ หากเราต้องการกลับไปฟังห้องรวมนะครับ หรือว่าฟังทุกห้องเนาะ ก็สามารถกดปุ่มสีส้มหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าห้องที่รวมทุก Channel นะครับ ตอนนี้จะกดส่งไม่ออกนะครับ เพราะว่าอยู่ในหน้าของห้องสนทนาที่รวมทุกห้องนะครับ นะครับ เป็นเสียง Error นะครับ ส่งไม่ออก แต่สามารถฟังได้ทุกห้องนะครับ เมื่อเราจะใช้งานนะครับ หรือว่าส่งข้อความออกไปก็บิด
ศูนย์สามเจ้าหน้าที่สื่อสาร
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ศูนย์สอง เฉพาะกิจพระรามสอง ศูนย์หนึ่ง เจริญนคร
พร้อมส่งนะครับ แล้วก็หากเราจะกลับไปหน้าห้องรวมเพื่อฟังข่าวสารการสนทนาจากทุกห้องนะครับ ก็ปุ่มสีส้มเหมือนเดิมครับ หนึ่งครั้ง
สถานีอ่ะ
แต่จะกดส่งไม่ออกนะครับ เพราะว่าอยู่ในห้องรวมอยู่
ให้แก้ไข zero แปดศูนย์หนึ่งเสียงไม่ออก
อ่ะขอ ขออะไรอะไรนะ ขอขอขอ pattern หน่อยว่าจะเปิดรับตอนนี้สามสถานี จะปิดรับตอนไหนยังไงว่า
zero แปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สามห้า
จนกว่าจะเต็มไง
ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สามห้า
กระตนไอ้จนจนจนกว่าจะเต็มสามสถานีแค่นั้น
ก็ขออนุญาตเบาเสียงนะครับ แล้วก็บิดมาทดสอบช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจริญนคร ศูนย์สอง เฉพาะกิจพระ ศูนย์สาม เจ้าหน้าที่สื่อ
นั่นเลย
ศูนย์สี่ เฉพาะกิจ สามสิบสอง ศูนย์สาม เจ้าหน้าที่ ศูนย์สอง เฉพาะกิจพระ ศูนย์หนึ่ง เจริญนคร
ก็ประมาณนี้นะครับ กลับไปห้องหลักหน้าหลักที่รวมทุกห้องนะครับ กดสีส้มหนึ่งครั้งนะครับ
สิบเก้าถึงสองทุ่ม
ก็จะสามารถฟังได้ทุก channel นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เวลาจะส่งออกก็ต้องบิดไปยังช่องที่เราจะใช้งานก่อนนะครับ
หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มทราบ
เมื่อไม่มีการใช้งานแล้วก็สามารถปิดเครื่องได้นะครับ ก็การใช้งานคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ หากมีคลิป หรือว่าคำแนะนำด้านการใช้งานตัว Android สี่ เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำไว้แยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าสองเครื่องเนี่ยเซตต่างกันนะครับ ตัวนี้มี TeamSpeak หรือว่า ที เอส สาม เข้ามาด้วยนะครับ ก็ยังไงแล้วขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ